สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็พบพ้อกัน สองชล คนบ้านดอยนะจ๊ะเนาะ พร้อมแม่บ้านนะจ๊ะเข้าป่าหาหน่อไม้จ้ะพี่น้องเขามาเพิ่นกระเพาะแล้วเนาะ เพิ่นสิมาซับหน่อไม้มาเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้องจ้า หน่อบักง่ายหนึ่งพวง สองหน่อ เห็นน้ำบ่พี่น้อง
เนี่ยครับ
อาจจะอันนั้นเนาะแสงแดดเนาะพี่น้องคงจะบ่เห็นดอก ถ้าเบิ่งตอนออกมาเนาะจ้ะเนาะ ปาด จะเอาได้บ่ละอ้าวมุนเท้ามุน เป็นกำลังใจให้สองเถ่าในเด้อพี่น้องจ๋า
นี่นอนหนึ่ง
สามนอบด
นี่นอน
ปาด นอบักง่ายหนึ่งพี่น้องโอ้ยสี่นอ
สองหน่อ สี่หน่อ
สองนอสี่นอ แสงแดดเนาะ มันน่ะเนาะเขามาค่ะ
เสียมบ่คม เสียมบินมันล่ะ
เสียมกับใบยาคม เอายื้อยื้อเท้ายื้อ
เออทำน้ำทำน้ำเสียงน้ำ
<laughs> เข่าเข่าเข่า เข่า ต้องต้องระวังมันต้องมีอุปสรรคเนาะพี่น้องแนวอันหน่อไม้ไผ่หนามสันสิว่าหน่อไม้ไผ่หนามมันเนาะเอายาก คน ปาด มนเบิ่งวิธีหมนมีแต่หนาม <laughs> คนออกมาแล้ว ปาด สะอ่อนเนาะ แต่นอใหญ่ เอาสองนอนนั่นออกมาโซ่ดูให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย แกงอันสองนอนน่ะก็ เต็มหม้อแล้วพี่น้อง สะอ่อน วิธีเป็นหมุน ต้องหมุน <laughs> ถ้าบ่มีกันนอกเนี่ยคือว่าบ่รอด <laughs> ยังดีโชคดีที่มีกันนอก <laughs> ว่าสันมนเบิดอันหน้าตาว้าวคุณ เอาว่าง่ายหนึ่งพี่น้องคุณคุณคุณ
ตัวนี้ก็ว่าได้เด้อ
หาเอาให้ได้ดิ เพราะว่านอใหญ่กระโดด ปาดค่ะ อีกนอหนึ่ง สามหน่อกอเดียว หน่อใหญ่กับหน่อหน่อยเนาะ
มันข้าว
เอาให้ได้เด้อ เสียดายนะ
มันมีหมองดึงเลย
วิธี มน เบิ่งวิธีเอาหน่อไม้ อันนี้นอนน่ะก็บอกง่ายหนึ่งเลย ความลำบากพี่น้องจ๋าเอานอนน่ะนั่งนอนน่ะ สี่นอหานอได้นี่กอเดียวนี่ แสงแดด
พี่น้องนอกไง เอามานี่กัน งามหลายพี่น้อง
สับปืน ขึ้นถึง
มันบ่เปื้อนจังไดเสียมันบินล่ะ
เสียมบินเสียมงามนะ
เสียมันนั่นซับเทกใหม่เนาะครับนั่นเลยบิน นอนใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย เกือบ เกือบออกมาบ่ได้น้ำไหล เฮาบ่ได้เอามีดโต้มานำพี่น้องเอ้ยมีดมาไว้สำหรับไอ้ตัดหญ้า ตัดไอ้แหนงเพิ่นเนาะ มันเลยเข้ายากนำเสือผมหมดเสือ
นี่คือบอกคนได้ไหน ไป เนี่ย สีเนาะ
งามหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้มาร่วมกันกับไอ้ ตัวหันเนาะครับโอ้เต็มเกือบเต็มตาพี่น้องป๊าดโต
เต็มตา
นอสองนอนี่ เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ กราบลา พ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ชล คนบ้านดอยและครอบครัวด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ